ใหญ่สิบโลครับมาแล้ว
เอ้าตามซ้ำไหมโดนไหมตามซ้ำ
เมื่อกี้ก็ตามอย่างนั้นน่ะ มัวแล้ว คอกแม่งกลัว ใหญ่
มันออกไปตรงนี้ก่อน ออกทางไหน
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ดีมาก ให้มันออกทางโน้นแหละไม่ต้องให้มันเข้ามาข้างในมันจะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ผมงัดอยู่ไม่เป็นไรงัดไปเลยพาไป ใหญ่ครับใหญ่ครับเดี๋ยวหลุดเร็วเร็ว ถอยถอย ถอนได้เปล่า โอ้ย สิบโลครับมาแล้ว นี่ครับของจริงครับนี่ของใหญ่ครับ โอ้โห ยักษ์ครับ อือโอ้ย สิบโลแน่นอนครับ ยก นี่ครับ มาถึงจนได้ครับนานๆเจอทีครับดูหัวครับ นี่ครับ
โอ้โห ผ่าขนาดนี้ไม่แดก ลมมาแล้วด้วยสัตว์
ไปทางโตสิ
โอ้โหติดอะไรวะ โอ้ยตบตบ เอ้าตามซ้ำไหมโดนไหมตามซ้ำ โอ้
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
ตามซ้ำครับ โอ้ไม่ให้ออกครับ รุ่นนี้ไม่ให้ออกครับ เอ้ย หมดแหลกอีกแล้ว ยากจริงนะมึง ซาดิสสิบสองยี่ห้าครับงัดลอย โอ้โห ไม่เจอแต่บิมบิมวะเนี่ย
ถามความรู้สึกหน่อยครับ นานไหมครับ
นี่ก็เสือกเอาคันที่สองยี่ห้ามาเลย โอเคครับลำไปมาดครับ
แม่สองทีเลยเฮีย อะไรของมันวะ ครับ ดูแล้วครับดูแล้วครับ อ๋อสวยเว้ยตัวสวยเว้ย ยกไหมยกไหมยกระวังคันด้วยนะ ตัวสวยครับดูครับ อำมาตย์ครับ
มาแล้วครับ <laughs> สวยจริงๆตัว ไม่ถึงโลครับ
โลกว่าอยู่
โลกว่าครับอ่ะ spinnerbait นะครับใบคู่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยว
แม่หลุดอีก ตัดไม้แรกซะด้วย ใหญ่ครับ ยกเลยครับ ทีแรกกัดไม้แรกผิดไปนะครับผมไม่กัดผิดกัดแล้วก็ วัดไม่โดน ตีย้ำๆมันยังไม่โดนเบ็ดนะครับก็กัดอีก วัดเต็มๆเลยครับผม แป๊บนะครับ มิดเลยครับมีย่างสีเหลืองนะครับ เด็ดจริงๆครับผม ใส่สวยครับผม นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม มีย่าง หัดมันๆเลยครับผมคันซาดิสนะครับเวทหานปลาช่อนเลยนะครับผมสี่สิบสองสายเหนียวสุดๆครับโอเว่นซุปเปอร์หนึบ สุดยอดครับผม